BigBike Add-on นะฮะ ก็ เดี๋ยวแป๊บ test stream ก่อน ไม่รู้ว่าขึ้นหรือเปล่านะ เห็นกันหรือเปล่า Test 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 display ตอนนี้เช็คในโทรศัพท์อยู่มันยังไม่ขึ้นเลย คือมันขึ้นว่า live stream นะฮะ แต่ว่า ภาพมันยังไม่ขึ้น เป็นที่เน็ตผมหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค มาละ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ใครที่ยังไม่รู้หรือว่าใครที่ยังไม่เคยเล่น mod ตัวนี้หรือว่ามันก็มีสอนหลายๆเว็บแหละ แต่ว่า คือหาเวลา ว่างมาไม่ค่อยได้เลยมาไลฟ์มา ทำคลิปช่วงนี้ก็ ขออภัยด้วยนะ อาจจะล่าช้าไปกว่า หลายๆช่อง และอีกอย่างหนึ่ง คือตั้งใจจะทำมานานแล้วแหละ แต่ว่าคลิปก่อนๆที่ลงก็เอาแบบง่ายๆ โอเค วันนี้มาดูมอดเลยก็คือว่าใครอยากได้รถเก๋งก็เปิดรถเก๋ง ใครอยากได้มอไซค์ก็เปิดมอไซค์เลย แต่ว่าตอนนี้ก็คือ จะทำแบบเป็นมอไซค์แล้วกัน ก็ อันดับแรกเปิด Open IV มาเลย ตอนนี้เปิดเกม GTA ค้างไว้อยู่ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ โอเค บันทึกอยู่ เดี๋ยวหาแป๊บนึง แป๊บนึง เอาแบบที่ เป็น add on add on เอาแบบ สมบูรณ์เลย สมบูรณ์แบบ นี่ก็ได้ เอ้ย นี่ลงไป ส่วนมากผมจะลงไปเกือบหมดแล้วแหละ แต่ เอาอย่าง CBR นี้ก็ได้ เอาแบบที่คนรู้จักกัน อันนี้ก็จะเป็นพวกของแต่งนะ เป็นพวกท่อแฟริ่ง หรือแบบพวกสีพวก เนี่ย แล้วก็มันจะมีพวก เอากระจกออก เอาท้ายออก เอาอะไรเงี้ย ก็คือเป็นท้ายสั้น ท้ายสั้น ประมาณนี้ ตอนนี้มีคนชมไหม ไม่มีหรอก แต่เดี๋ยวก็คงมีแหละ <coughs> ก็เดี๋ยวให้ทำการโหลดตัวนี้เลยนะ โหลดมาเลย ก็คือจะได้เป็นไฟล์ตัวนี้ นี่ เป็นอันนี้คือรถที่ผมโหลดมาก็คือจะได้เป็นไฟล์ตัวนี้ นี่ แต่แล้วก็แตกไฟล์มา ก็คือจะได้ไฟล์ 3 ตัวนี้นะ ในรถคันนี้ ก็คือว่าเราก็มาดูว่า เปิด Open IV มา ก็ตามกันไปเลยนะ ใครที่เพิ่งกดเข้ามาดูก็ย้อนกลับไปดูเริ่มต้นใหม่ได้ ให้เขาบอกให้เข้าไปที่ update update.rpf common data dlc list .xml ก็คือตัวนี้เลย ให้เราลากตัวนี้ออกมา คือลากออกมาก็จะได้ไฟล์ตัวนี้ เปิดโดยใช้ Notepad นะ Notepad แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บนึงนะ ก็ตอนนี้กำลังจะแชร์ลง Facebook นะ ใครที่ยังไม่ได้กดแชร์แล้วเข้ามาดูกดแชร์ด้วยนะฮะ กดแชร์ด้วย จะได้แบบ ทั่วถึง ได้หมดถ้าสดชื่นนะฮะ ไม่เกี่ยวกันหรอก แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ก็ พอได้ไฟล์นี้มาปุ๊บก็เปิดขึ้นมาเลย แล้วเราก็ดูว่าเนี่ยมันให้ไฟล์ตัวนี้มาจำไว้จะได้ไฟล์ตัวนี้ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นชื่อของรถที่เราต้องคีย์ใส่ใน วิธีเสกรถอะนะ พวก mod พวกอะไรเงี้ย เดี๋ยว live stream เข้าที่แล้วก็กดให้ดูอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่ ก็ เนี่ยมันจะเป็น CBR ก็คือก๊อปตัวนี้มาเลยก๊อปมา แล้วก็มาวางแล้วก็คีย์ไหนวาง สมมตินะ ผมวางไว้แล้วก็คือ ตัวนี้ ใช่ไหม ปึ๊บ เอ้ย แป๊บนึง ก๊อปผิด ก็ แล้วก็ว่าง แล้วก็ space bar ให้มันตรง นะ space bar ให้มันตรงเสร็จ อันนี้ก็กด save โอเค แต่ของผมมันมีอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเซฟนะ มีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเซฟก็เซฟไปเสร็จ พอเสร็จปุ๊บ คราวนี้เรามา edit mode กดบวก แล้วกดมาที่ รถของเรา ก็เอาตัวเนี้ยเข้าไป Open เข้าไปก็จะได้ไฟล์รถ อันนี้ผมลงไว้เต็มเลย อันนี้ลงไว้เยอะอยู่พอสมควร ก็เดี๋ยวไปดูกัน พอลงเสร็จปุ๊บมา คราวนี้ เราย้อนกลับนะ ย้อนกลับมาที่หน้าอัปเดต ไปที่ x64 DLC Pack แล้วก็กดโฟลเดอร์ เนี่ย เข้าไปในนี้นะ เข้าไปดูไอตัวรถที่เราโหลดมา อัปเดต x64 DLC Pack ถ้าเราพิมพ์กลัวพิมพ์ไม่ถูกเราก็ก๊อปนี่มาเลยนี่ก๊อปมา แล้วมาบวก ตรงเนี้ยนะ ข้างบวกเนี่ย new folder ปุ๊บ แล้วกดโอเค ก็จะได้โฟลเดอร์มาเป็นโฟลเดอร์เปล่า จากนั้นเราบวกปุ๊บบวกใช่ไหมพอบวกเสร็จเราก็ เอาไฟล์ที่อยู่ในอัปเดตเนี่ย ในเนี้ยเนี่ย dlc.rpf เนี่ย open เข้ามาก็จะได้เป็นไฟล์นี้ เท่ากับไปหน้าแรกก็คือแล้วแต่คนจะเซฟไว้ไหนพอได้มาปุ๊บเรากดเข้าไป พอกดเข้าไปเสร็จ กดเข้าไปดูว่ารถใช่ที่เราโหลดมาไหมมันสวยไหมหรืออะไรก็ว่าไป จะได้ประมาณนี้ เป็น CBR 1000 R เราย้อนกลับมาที่หน้านี้ที่เรา dlc.rpf มา เราเอาคอนเทนต์ออกนะ ออกมาไว้ข้างนอกก็คือจะเป็นไฟล์ตัวนี้ ก็คือเป็นไฟล์ รถอะไรเงี้ย พอออกมาปุ๊บ ย้อนกลับไปที่หน้าอัปเดต กดไปที่ update.rpf DLC pack บวกข้างบวกเหมือนกัน เพิ่มโฟลเดอร์เป็น cbrr มาที่เราเพิ่มไปเมื่อโฟลเดอร์อันที่แล้ว เพิ่มเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้โฟลเดอร์นี้มา จากนั้น เราบวก เพิ่มเข้ามา บวกเพิ่มไฟล์ตัวนี้เข้ามาก็คือเข้าบวกปุ๊บ ไปที่ คอนเทนต์เนี่ยที่เรามาแล้วเพิ่มขึ้นมาเลยก็จะได้เป็นไฟล์นี้ แค่นั้นเสร็จเรียบร้อย ไม่มีอะไรยุ่งยากพอเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นเราไปดูในเกมว่า มันมาไหม เราเข้าไปดูในเกมกัน
Nice ride and stuff.
กด F4 เลย นี้ผมเซฟไปเรียบร้อยแต่ว่าเดี๋ยวจะว่ากันใหม่ ไปที่ Vehicle ก็
What does it take to get you moving?
Enable แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า CP R R ตามชื่อนั่นคือเวลาเราจะเสกรถเนี่ยเราให้ดูตามชื่อรถ ที่พี่บอกว่ามันให้ตั้งโฟลเดอร์สอนตั้งโฟลเดอร์สีแต่ละคันมันจะไม่เหมือนกันจะมีชื่อของมันอยู่โค้ดของมันอยู่ ก็ CPRR นะฮะกดปุ๊บ แค่นั้นเองง่ายๆ ก็ ลองดู ของแบบเก่าโอเค โอเคฮะ จากนั้นเราไปดู ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ให้ดูแค่นี้ก่อนว่า มันเหมือนไหมสวยไหม หน้าปัดเป็นยังไง โอ้โหว่าผม มันยังไม่มีพุ่งปัง เปิดดังไปหน่อยพอดีผมเล่นใน Steam ในมือถือด้วย
Okay. What's wrong with her now?
จัดไปกับพวกเครื่องดูดอันนี้คือบังโคลน
This is some special op stuff.
นี่เป็นบังโคลนนะฮะ นี่เป็นสวิงอาร์ม ชอบแบบไหนจัดกันเต็มที่เลยปั๊มนี้ปั๊มล่างนะฮะปั๊มล่างปั๊มล่าง
Now that's a custom job.
บังโคลนแบบไหนดีวะนี่ดีกว่าสวยกว่า มันเล็กดี อันนี้เป็นชุดสี แบบสำเร็จรูปแต่ว่าแล้วแต่คนชอบผมไม่ชอบ แต่อันนี้เป็นท่อ ชอบแบบไหนเลือกกันได้เลย อันนี้เป็นท่อโค้งนะฮะยี่ห้อหาเหวแล้วตอนนี้เป็นอะคาปุกช็อตตี้ป่ะไม่ใช่อะคาปุกเฉย นี่เป็น aero ท่อ aero ท่อ aero มั้ง สมมติว่าเราเอา อันนี้แล้วกันอ่ะ ก็ นี่เป็นแต่นะอันนี้เป็นไฟเป็นซีนอนเลย นี่เป็นทะเบียนแล้วแต่ ใครที่ใช้ทะเบียนอยู่ก็เลือกเป็นอันนี้ได้เลย เลือกได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ใช้แล้วเดี๋ยวจะ นี่คือชุดสี ของ CBR ตัวนี้จะมาแบบกำหนดมาให้เลยเป็น3ตัวก็คือนี่แล้วก็ แหม เป็นลายนักแข่งเลย แต่มันเพราะว่าผมเอาอันนี้ เฮ้ยเปลี่ยนบางคนแป๊บนึง อันนี้คือลบ ก็คือว่าเป็นกระจก เอากระจกออก ออก ปึ๊บสเกิร์ตอันนี้เป็น โซ่นะฮะโซ่ จัดไปกับโซ่ทองเลยสปอยเลอร์เป็น ท้ายสั้นนะท้ายสั้น
That's a beauty right there.
เพิ่มไปจะได้แรงๆไม่รู้ว่าแรงจริงหรือเปล่าแต่ต้องมาคอยดูกันนะฮะ อันนี้เป็นล้อนะฮะล้อ แล้วแต่คนชอบว่าชอบแบบไหน ประมาณนี้ เอาล้ออะไรดีวะล้อทองไอ้เนี่ยทองในเกมเนี่ยมันดูไม่ค่อยสดเท่าไหร่ก็เลยเอาเป็น มิงออเรนจ์นะฮะก็คือมันจะดูทองสว่างนิดนึง แต่เกมมันเป็นสีส้มแหละแต่แบบเกมอะเนาะ มัน
This is the same stuff they use on armored cars, you know.
ก็ดูสว่างนิดนึง เรียบร้อยเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะ สำหรับใครที่ อยากเซฟรถไว้ก็กด F4 ย้อนกลับมาเป็น Save Vehicle นะฮะแล้วกด V แล้วก็พิมพ์ชื่อไปก็ได้แล้วก็พิมพ์ชื่อไปเลยนะฮะ โอเคแค่นั้น นี่ไง แล้วแต่คนชอบนะรถตำหนิกันไม่ได้ใครชอบแบบไหนก็ลองดู โตน โอ้โห ดิฟกันกระจาย โอ้โห รุ่นอะไรวะ มา สุดจริงซะด้วย แรงเกินไปเกิน มาโดนต่อได้นะครับ โอ้ยกยกยก ยกยก เฮ้ย เฮ้ยชนะแล้วเหรอ ไงวะ โอ้ย
Crap, that hurt.
รถเราใหม่ด้วย ก็ เดี๋ยวเรามาลองรถดูเล่นๆนะ ใช่ที่เป็นรถใหม่รถใส่รถใหม่ ออก โค้งโค้ง โค้งโค้ง อ่า เฮ้ย ไปไหนของมันวะ เฮ้ยเบาๆเอ้ย ไปไป จัดไป แล้ว จะมาลอง อ๋อนี่ไง
Hey, what's going on, brother?
ยังไม่รู้สึกรู้สาจริงเลย นี่ไงร่วงเลยมึง
That ass look like what the
ตายแบบ ตาย และหาคลิป นะครับ
Look out the way!
Attention all units. We've got a 211 on a suspect security truck. Respond code 3.
คือเขาไม่ชอบลง ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe ก็ part นี้จะมาสอนลง mod Add-on ไปโหลดกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ ไปแล้ว ดูว่า จบแล้วเดี๋ยว อีกที งง รู้สึก กบ แต่เป็นความรู้สึกส่วนตัว ตายด้วยกิ่งไม้นะฮะ ตายด้วยกิ่งไม้ โอเค วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีฮะ ทุกท่านนะครับ พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ใครอยากได้อันไหน ใครอยากได้อะไร ให้สอนทำอะไร หรือว่าอยาก ได้ตัวไหนก็คอมเมนต์มาใต้ด้านล่างนี้เลยนะครับ อย่าลืมกระทืบไลค์นะฮะถึงจะ5,000ไลค์นะ โอเค วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปก่อนครับ